ในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาครับ มีวาระสำคัญอยู่อย่างหนึ่งสำหรับรูเบน อโมริม นั่นก็คือการครบรอบ 1 ปีพอดิบพอดีในการเข้ามารับตำแหน่งเฮดโค้ชของสโมสรแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะครับ ซึ่งนับตั้งแต่เข้ามารับไม้ต่อจากเอริก เทนฮากกุนซือคนก่อนหน้าที่ถูกปลดออกไปปลายปี 2024 การเดินทางเข้ามาครับของรูเบน อโมริมนับตั้งแต่นั้นมาก็ต้องยอมรับกันเลยว่า เขาเจอกับกระแสวิพากษ์วิจารณ์เชิงลบมากกว่าเชิงบวกนะครับ ซึ่งมาดูจากอันดับในพรีเมียร์ลีกที่จบฤดูกาล 2024-25 โดยอันดับที่ 15 ซึ่งมันถือว่าแย่ที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสร ก็คงไม่มีอะไรจะเถียงได้นะครับแต่ก็ต้องยอมรับเช่นกันนะครับว่าแม้จะมีผลงานที่ไม่น่าจดจำทว่าตัวรูเบน อโมริมเองกลับมีบางสิ่งบางอย่างที่เหนือกว่ากุนซือคนก่อนหน้าหลายๆคนในตำแหน่งเดียวกัน ซึ่งถ้าพูดแบบไทยๆเราก็คงจะเป็นเรื่องของวาสนาจากการมีผู้บริหารเบื้องบนหลังการทำงาน ซึ่งแสดงออกชัดเจนว่ายืนเคียงข้างและพร้อมมอบเวลาในการทำหน้าที่ตรงนี้ให้เขาแบบจัดเต็มกันเลยทีเดียวครับบวกกับองค์ประกอบการทำงานที่เกื้อหนุนส่งเสริมจากบุคลากรในตำแหน่งต่างๆที่มีความเข้าใจในฟุตบอลกันมากขึ้นเมื่อเทียบกับบุคลากรจากสายตระกูลเกลเซอร์ที่เคยจับอำนาจในการบริหารงานนี้มาก่อน 2 ปัจจัยสำคัญดังกล่าวครับจากทีมฝ่ายบริหารถือว่าทำให้รูเบน อโมริมมีโอกาสที่จะสามารถพลิกฟื้นสโมสรแห่งนี้ได้มากกว่ากุนซือคนก่อนหน้าที่ผ่านๆมาอย่างแท้จริงครับนับตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปใครสนใจใครพร้อมจะอุดหนุนเพื่อนๆเข้าไปในแฟนเพจ Facebook แล้วทัก inbox ว่าสนใจเสื้อเดี๋ยวผมจะส่งพวกตารางไซส์อะไรให้เพื่อนๆได้ดูกันจะได้ดูกันว่าเหมาะกับไซส์ไหนหรือใส่ไซส์ไหนได้ผมตั้งราคาไว้ 5 6 7 ใครสนใจก็ไปจัดได้แต่เรื่องแบบเรื่องดีไซน์ผมบอกแล้วว่าผมจะไม่มีการเปิดเผยเอาไว้ให้เพื่อนๆรอลุ้นกันละกันส่วนใครที่มองว่าเฮ้ยราคาแพงเกินไปต้องมีแบบมาให้ดูหน่อยไหมอะไรแบบนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับผมอาจจะมีเงื่อนไขที่มันจุกจิกไปซะหน่อยก็กราบขออภัยเพื่อนๆด้วยถ้ายังไม่สะดวกรอบนี้ไม่เป็นไรครับเอาไว้รอบหน้าก็ได้ส่วนใครที่พร้อมอยากจะอุดหนุนอยากจะ support กันก็ไปได้เลยครับที่เพจแฟนบอลนะครับเข้าไปทัก inbox ได้เลยขณะเดียวกันผลกระทบเชิงบวกจากการมี backup หลังบ้านที่พร้อมยืนเคียงข้างด้วยความหนักแน่นถือเป็นข้อดีมากทำให้ตัวรูเบน อโมริมนั้นมีภาวะทีมภายในที่มีเสถียรภาพนั่นเพราะทุกฝ่ายต่างตระหนักกันดีว่ากุนซือคนไหนจะดีจะแย่ยังไงเขาก็จะได้อยู่ในตำแหน่งตรงนี้ต่อไปดังนั้นหากใครจะทำตัวเป็นคลื่นใต้น้ำใสก็คงต้องคิดกันใหม่เพราะสุดท้ายจากที่ปกติกุนซือมักจะเป็นฝ่ายต้องออกจากตำแหน่งไปแต่กับยุคนี้คนที่ต้องไปอาจจะเป็นตัวผู้เล่นคนนั้นๆเองครับซึ่งมันก็มีตัวอย่างชัดเจนจากเรื่องนี้นั่นคือเคสของอเลฮันโด กานาโชดาวรุ่งชาวอาร์เจนไตน์ที่สุดท้ายอยู่ไม่ยืดภายใต้การทำทีมของรูเบน อโมริมจากปัญหาหลายๆอย่างรวมกันไม่ว่าจะเป็นวิธีการเล่นในสนามที่ไม่ตอบโจทย์ระบบวิงแบ็กหรือคู่10ไม่ว่าจะพฤติกรรมส่วนตัวที่ไม่น่าประทับใจในบางเรื่องจนสุดท้ายครับอ้างอิงตามรายงานที่เดเลติกมีการจัดทำเอาไว้โดยคนข่าวระดับสูงอย่างลอรี่วิทเวลอ้างถึงการประชุมครั้งหนึ่งที่จัดขึ้นหลังเกมแพ้นัดชิงชนะเลิศยูโรป้าลีกให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์และเป็นการประชุมก่อนเกมนัดสุดท้ายพรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาตามรายงานยืนยันครับว่ารูเบน อโมริมนั้นมีการแจ้งให้กับอเลฮันโด กานาโชแบบไม่อ้อมค้อมเพื่อให้ตัวนักเตะรายนี้หาเอเย่นที่มีความสามารถรอไว้ได้เลยเพราะจะได้จัดการธุระปะปังการย้ายออกจากทีมในช่วงหน้าร้อนปี 2025 ให้เขาได้ ความเด็ดขาดที่แฟนบอลปีศาจแดงอย่างเราได้เห็นกันมันปฏิเสธไม่ได้หรอกนะครับว่าส่วนสำคัญเกิดขึ้นได้เพราะขั้วอำนาจหลังบ้านเขามีความชัดเจนในเรื่องการสนับสนุนคนเป็นโค้ชซึ่งภาวะอะไรแบบนี้เราจะทราบดีว่าไม่ค่อยได้เห็นกันกับทีมบริหารหลังบ้านมอบให้กับกุนซือปีศาจแดงคนไหนเลยนับตั้งแต่ที่หมดยุคเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเป็นต้นมานั่นแหละครับในขณะเดียวกันครับการมาแทนที่เอริกเทนฮากของรูเบน อโมริมนั้นในตอนแรกหลายคนก็อาจจะรู้สึกว่ากุนซือชาวโปรตุเกสน่าจะนำพาเอาการทำงานในแบบที่ไม่ตึงเกินไปเข้ามาด้วยเนื่องจากปัญหาอย่างหนึ่งของเอริกเทนฮากในช่วงที่ยังทำหน้าที่อยู่ตามที่หลายสื่อมักมีรายงานออกมาก็คือกุนซือชาวดัตช์นั้นค่อนข้างจะเข้มงวดในหลายเรื่องจนทำให้ผู้เล่นบางส่วนในทีมรู้สึกถึงความอึดอัดมากจนเกินไปทว่าตัวรูเบน อโมริมเองกลับไม่ได้เข้มงวดน้อยไปกว่าเอริกเทนฮากแต่อย่างใดเลยนะครับหนำซ้ำในแง่ของความตรงไปตรงมารูเบน อโมริมยังถูกมองอีกด้วยว่ามีมากกว่ากุนซือชาวดัตช์ด้วยซ้ำแต่ในรายละเอียดที่เดเลติกลงไว้ก็คือความตรงไปตรงมาของรูเบน อโมริมมันไม่ใช่ในอารมณ์แบบผู้ใหญ่มีอายุเยอะที่คอยจำจี้จำไชคนอายุน้อยกว่าจนสร้างภาวะความรำคาญใจให้กับเด็กรุ่นหลังแต่ตัวของรูเบน อโมริมนั้นเจ้าตัวค่อนข้างจะเก่งในการใช้ถ้อยคำที่ฟังดูแล้วสบายหูกว่าโดยที่ยังคงไว้ซึ่งเนื้อหาในการวิจารณ์ผู้เล่นแบบตรงไปตรงมาได้เป็นความอ่อนโยนในวิธีการพูดโดยไม่ทิ้งสาระสำคัญที่ตรงแรงชัดไปยังคนฟังซึ่งในส่วนนี้นั้นเชื่อว่าแฟนบอลเราเองก็ได้เห็นบ่อยนะครับในการสัมภาษณ์ของเจ้าตัวในแต่ละครั้งทั้งก่อนเกมหรือหลังเกมที่มักจะมีคำพูดอะไรที่มันแทงตรงเป้าเล่าตรงประเด็นโดยยังสามารถชี้เห็นถึงปัญหาจริงๆที่เกิดขึ้นได้ด้วยไปพร้อมกันครับและแม้หลายต่อหลายครั้งจะเป็นคำพูดที่เสียดแทงทว่ามันกลับไม่ได้รุนแรงจนคนฟังรู้สึกตะขิดตะขวงใจเพราะเขาสื่อสารสิ่งที่มันใช่ในความรู้สึกของผู้คนจริงๆออกมาด้วยคำพูดที่ไม่กระด้างเกินไปเหล่านี้คืออีกหนึ่งจุดที่เดเลติกชี้ว่ามันคืออีกหนึ่งจุดเด่นของรูเบน อโมริมในแง่ของการสื่อสารครับนอกจากนั้นแล้วในด้านการปฏิบัติตัวกับนักเตะโดยความที่อายุไล่เลี่ยรุ่นๆกันกับผู้เล่นในทีมอีกทั้งทีมสตาฟที่เขานำเข้ามาด้วยบางคนอายุเท่ากันหรือน้อยกว่า senior ในทีมด้วยซ้ำไปจุดนี้หลายคนก็อาจจะคิดครับว่าเขาก็คงน่าจะใช้ระบบการปกครองแบบเป็นกันเองกับนักเตะเพื่อให้เกิดความสบายใจในบรรยากาศทีมทว่ามันไม่ใช่แบบนั้นเลยครับเดเลติกนิยามวิธีการปกครองทีมของกุนซือวัย 40 ปีรายนี้ว่าเข้มงวดบนความยุติธรรมครับโดยเฉพาะความแฟร์ในแง่ของการต้องประเมินผู้เล่นที่ตัวรูเบน อโมริมจะยืนพื้นฐานสำคัญในด้านทัศนคติและความทุ่มเทที่แสดงออกมาเช่นเดียวกับรูปแบบการวิจารณ์สิ่งต่างๆหรือการพูดคุยกับบรรดานักเตะซึ่งในรายงานนั้นย้ำว่าอโมริมไม่นิยมนะครับกับการพูดคุยอะไรเป็นการส่วนตัวกับผู้เล่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าต้องวิจารณ์ผลงานอย่างตรงไปตรงมาเขาจะเลือกกระทำสิ่งนั้นผ่านการประชุมกลุ่มอย่างเดียวเช่นเดียวกับการมีคติการทำงานที่จะไม่เข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมกับผู้เล่นเพื่อต้องการให้มีระยะห่างระหว่างตัวเขากับกลุ่มผู้เล่นที่จะได้ไม่กระทบกับเวลาที่จะต้องตัดสินใจอะไรสำคัญไม่ให้ความรู้สึกส่วนตัวเข้ามาเกี่ยวข้องจนอาจก่อให้เกิดมาตรฐานที่ไม่เท่ากันกับผู้เล่นคนใดคนหนึ่งครับส่วนในเรื่องประเด็นระบบนั้นหากจำกันได้ครับรูเบน อโมริมสู้กับกระแสแรงกดดันมาตลอดกับเรื่องระบบการเล่นหลัง 3 มีริมเส้นแบกเกมรับและเกมรุกในบทบาทวิงแบ็กซึ่งบางเวลาถึงขั้นมีนักวิจารณ์ฟันธงกันเลยนะครับว่ายังไงระบบนี้ก็เอาดีระดับประสบความสำเร็จจริงจังกับเวทีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกไม่ได้หรอกแต่ในมุมของรูเบน อโมริมกลับมองแตกต่างออกไป ส่วนหนึ่งมันไม่ใช่เพราะเขาดื้อรั้นนะครับ แต่เขาตีโจทย์ปัญหาของปีศาจแดงไปที่ประเด็นคุณภาพในรายละเอียดเกมและความต่อเนื่องในการทำผลงานตามมาตรฐานเสียมากกว่า เช่นเดียวกันเดียเลติกยังอ้างบุคคลใกล้ชิดภายในที่รู้สึกเป็นการส่วนตัวว่า การที่รูเบน อโมริมไม่ยอมที่จะปรับแก้ระบบมาเล่นเป็น back four ในช่วงที่มีกระแสกดดันว่าระบบ back four น่าจะลงตัวกับขุมกำลังนักเตะที่มีในทีมมากกว่า ส่วนหนึ่งคนวงในที่เป็นแหล่งข่าวของเดเลติกเชื่อจริงๆว่าที่เป็นแบบนั้นก็เพราะถ้าเกิดรูเบน อโมริมตัดสินใจเปลี่ยนระบบไปแล้วจริงๆ จากนั้นแม้ทีมอาจจะกลับมามีผลงานที่ดีขึ้น เก็บผลลัพธ์กันได้ แต่มันจะไม่เป็นผลดีแน่นอนต่อการที่เขาจะทำงานในตำแหน่งนี้ต่อไปอย่างมั่นคงครับเพราะถ้าเกิดมีการเปลี่ยนระบบมันก็จะเป็นกระจกสะท้อนในตัวว่าปัญหาที่เกิดขึ้นกันทั้งหมดมาจากระบบตามแนวคิดของเขาก่อนหน้านั้น ซึ่งอย่างที่บอกกันแหละครับ ปัญหาของปีศาจแดงมีหลากหลายมิติเกินกว่าจะตีความว่าเป็นเพราะผู้จัดการทีมเพียงลำพัง อีกทั้งตัวรูเบน อโมริมตีโจทย์ปัญหาแตกไปแล้วว่ามันไม่ได้เป็นที่ระบบ เขาจึงเลือกจะมั่นคงกับไอเดียฟุตบอลของตนเองต่อไปกันแบบนั้น แต่ในขณะเดียวกันครับ เขาเองก็ไม่ได้ดื้อรั้นอะไรมากอย่างที่คนภายนอกวิจารณ์กันไปต่างๆนานาครับ เพราะในการฝึกซ้อมทีมแต่ละครั้งก็มีบ้างเหมือนกันที่เขาสั่งให้บรรดาผู้เล่นเซตผังการยืนแบบ back four หรือหลัง 4 ในระบบ 4-3-3 เพื่อให้บรรดาผู้เล่นได้ลงไปฝึกซ้อมลงเล่นกัน เพียงแต่สิ่งที่เขาทำนั้นมีจุดมุ่งหมายสำคัญก็คือ การสร้างความคุ้นเคยให้เกิดกับตัวนักเตะเองเวลาที่ลงแข่งขันจริง แล้วจะได้สามารถ switch format การยืนในลักษณะเกมแต่ละอย่างตามสถานการณ์ตรงหน้า จากหลัง 3 ไปฟอร์มการยืนแบบหลัง 4 ในระหว่างการแข่งขันได้โดยไม่มีปัญหาครับ ซึ่งจุดนี้เราก็จะเห็นนะครับว่าในเกมการแข่งขันช่วงหลังๆ ปีศาจแดงไม่ได้ยืนพื้นการเล่นตายตัวในรูปแบบหลัง 3 ตลอดเวลาในเกมครับหากแต่พวกเขาจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการยืนระหว่างหลัง 3 กับหลัง 4 ในเฟสการขึ้นเกม หรือการตั้งรับให้สอดคล้องกับสถานการณ์เกมตรงหน้ามากขึ้น นี่ถือเป็นอีกจุดแข็งของรูเบน อโมริมในการทำงานที่พิสูจน์ให้เห็นว่า เขาไม่ใช่โค้ชที่มีวิธีการเล่นหน้าเดียว อย่างที่เคยถูกสบประมาทตอนผลงานไม่ดี ขณะเดียวกันครับ อีกหนึ่งจุดของการทำงานที่ดีขึ้น และส่วนสำคัญหนึ่งนั้น เกิดจากแนวทางของรูเบน อโมริม นั่นคือปัญหาที่เคยมีเกี่ยวกับตัวผู้เล่นบาดเจ็บเยอะบาดเจ็บจุกจิกบ่อยครั้ง และบาดเจ็บที่ก็รักษาตัวกันไปนานเดเลติกมีข้อมูลที่ระบุว่ามันก็จริงครับที่การต้องเล่นสัปดาห์ละเกมเท่านั้นมีส่วนอย่างมากทำให้เรื่องผู้เล่นบาดเจ็บจุกจิกมันมีน้อยลงไปอย่างมากแบบเห็นได้ชัด แต่ในอีกด้านหนึ่งนั้นก็ต้องชมไปที่รูเบน อโมริมที่มีกฎเหล็กในการทำงานสำคัญอยู่อย่างหนึ่งเกี่ยวกับบรรดาผู้เล่นที่อยู่ในข่ายรักษาตัวหรือบาดเจ็บ นั่นก็คือเขาจะไม่ส่งผู้เล่นเหล่านั้นกลับมาลงสนามอย่างเด็ดขาด หากไม่ผ่านกระบวนการฟื้นฟูร่างกายและรักษาตัวที่มั่นใจได้ว่าอาการเจ็บที่เคยมีนั้นหายสนิทแน่นอนกันแล้วจริงๆ จนไม่สุ่มเสี่ยงจะกลับไปเจ็บซ้ำซาก ซึ่งนโยบายตรงนี้ก็สะท้อนชัดเจนจากแนวทางปฏิบัติที่มีต่อลิซานโด มาติเนส ซึ่งแม้ทุกวันนี้จะกลับมาลงฝึกซ้อมร่วมกับเพื่อนร่วมทีมหลักในสนามจริงได้แล้ว แต่ตัวอโมริมยังไม่ขอเสี่ยงจะให้ตัวนักเตะรายนี้กลับมามีส่วนร่วมในการแข่งขันจริงจังทันที แม้จะพอทำได้ก็ตามครับ เพราะเหตุผลที่เขาพูดออกมาตลอดตามวาระโอกาสที่ถูกสื่อถาม นั่นคือจะต้องมั่นใจให้ชัวร์ก่อนว่าอาการของลิซานโด มาติเนสถูกดูแลเรียบร้อยตามกระบวนการที่จำเป็นอย่างครบถ้วน เพราะเขาจะไม่ขอเดิมพันอะไรทั้งนั้น หากทำให้ผู้เล่นเสี่ยงจะกลับไปเจ็บซ้ำซากอีกครั้ง หลังจากสามารถกลับมาลงสนามได้ไม่นาน ต่างๆ เหล่านี้ครับคือประเด็นน่าสนใจที่เดเลติกมีจัดทำไว้ในวาระที่รูเบน อโมริมเข้ามาคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครบรอบ 1 ปีเต็มไปเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ ซึ่งก็อย่างที่รับรู้กันนะครับว่านี่ไม่ใช่ภาระหน้าที่ที่ง่ายดายซึ่งเอาเข้าจริงรูเบน อโมริมเองก็รู้และตระหนักดีถึงเลเวลความยากของงานงานนี้ตั้งแต่แรกแน่นอนอยู่แล้ว ที่สำคัญตลอด 1 ปีที่ผ่านมาในตำแหน่งตัวรูเบน อโมริมเองก็เหมือนนักศึกษาวิชาลูกหนังที่เข้ามาเรียนรู้การเอาตัวรอดในเวทีแข่งขันใหญ่อย่างพรีเมียร์ลีกไปด้วยเหมือนกัน ดังจะเห็นนะครับว่าตลอด 1 ปีมานี้ไม่ใช่แค่ภาพรวมที่มีการเปลี่ยนแปลงดีขึ้นเพราะแม้กระทั่งตัวรูเบน อโมริมเองณวันนี้เมื่อเอาไปเปรียบเทียบเคียงกับช่วงเวลาเดียวกันเมื่อ 1 ปีก่อนกุนซือรายนี้ก็ดูมีพัฒนาการเชิงบวกไปพร้อมกับทิศทางสโมสรด้วยอยู่เหมือนกันหลายคนอาจรู้สึกนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ควรใช่ห้องทดลองของกุนซือมือใหม่อายุน้อยไฟแรงที่อุดมไปด้วยหลักการที่ร่ำเรียนมาหากจะต้องเป็นโค้ชสายมีบารมีนำหน้ามาก่อนทว่าจากบทเรียนตลอดทศวรรษ 2010 ที่สโมสรแห่งนี้ผ่านมือโค้ชลูกหนังมาหมดครบถ้วนทุกรูปแบบไม่ว่าจะสายเก๋าสายวิชาการสายบารมีหรือสายแท็กติกซึ่งก็ลงเอยด้วยความผิดหวังในตอนจบกันแทบทุกรายบางทีคนหนุ่มอย่างรูเบน อโมริมและทีมงานของเขาอาจเป็นคำตอบที่สโมสรแห่งนี้ควานหามานานก็ได้นะครับของแบบนี้คงต้องให้กระบวนการเวลาทำการพาสเจอร์ไลซ์รูเบน อโมริมไปว่าเขาจะทำในสิ่งที่ยอดฝีมือหลายคนก่อนหน้านี้ทำไม่ได้ให้เป็นจริงได้หรือไม่นี่แหละครับงานคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถ้าผลลัพธ์มันไม่เปรี้ยงไม่ปังก็พังกันไปข้างนี่แหละครับและเพื่อนๆล่ะครับถึงเวลานี้คิดเห็นกับตัวรูเบน อโมริมยังไงหรือคิดยังไงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงจุดไหนบ้างที่ดีและไม่ดีก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะครับและถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากทุกคนครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับช่องแฟนบอลด้วยนะครับขอบคุณมากครับ